ชีวิตมนุษย์แม่แต่ละมือเนาะนอนด็กลูกเศร้าเนาะมื้อนี้กันลุกหกโมงเศร้าเนาะมาเ,เ,เห็ดสปาเกตตี้คาโบล่าหากับลูกๆเนาะลูกๆบอกว่ามามียากกินเห็ดห้แน่ โอเคจัดไปแม่ก็เลยลุกแต่หกโมงเช้าเนาะเพื่อมาเหตุอาหารเช้าไว้ทานลูกๆเพราะเพื่อนจะกินกอนไปฮงเฮียนเนาะอยากกินสปากเกตตี้คาโบล่าเนาะใส่แฮมแล้วกัใส่เห็ดหอมแล้วก็ใส่ชีสลายๆแม่ก็เลยจัดให้ตามคําขอของลูกๆเนาะเพราะว่าเด็กน้อยวัยนี้ก็คือมักเปลี่ยนอาหารกินตลอดนั่นเองแล้วก็คนแหกมานจานแรกเนาะก็คือสองพอลูกเนาะส่องพอลูกก็คือเพื่อนกินน้ำกันจน้ะเนาะคุณลูกกับบุญย้อมกินคนเดียวแล้วกับบุญย้อมให้พอป้อนเนาะบุญย้อมกิน ถ้วยของตัวเองอีกอยากกินแบบผู้ใหญ่เนาะบวงช้ำตัวเองกับโอไซแล้วหลังจากที่ว่ากินข้าวเศร้าเรียบร้อยปุ๊บแม่กับมาผับเกี้ยวเนะว่าสีเฮดสุปเกี้ยวไว้อ่าอาหารสวยต่อไปอาหารสวยอาหารบ่ายอย่างก็ว่าไปเนาะเออในหัวคิดทางหาเฮ็ดท่านเฮ็ดนี่ดอกได้กับเออค้นวางกับประมาณนี่แหละเ <laughs> นาะเนาะเออคนนึงลูกสาวคนนึงกับจมบอกว่าโอเคอยากกินซุปกี้ยวก็เลยโอเคเดี okay, ๋ยวแม่เฮ็ดให้เนาะ หลังจากแล้วภารกิจจากลูกๆปุ๊บกลับมากวนใส่ทั่วเนาะว้เห็ดขนมงาหรือว่าขนมโอโลใส่ทั่วเหลืองนั่นเองเนาะเป้าหมายคือหารอยก้อนเนาะจากสิได้หาฮอดหารอยก้อนบอกกับเบิ่งกันอีกทนึงเนาะตอนนี้ก็คือขั้นตอนการกวนทั่วเนาะคือทั่วนีิดาเซไว้เมื่อคืนแล้วเนาะแล้วก็มะนึ่งมหนึ่งแล้วก็บดให้มุนๆแล้วเนาะคือการกวนนี้คือกวนสองเท่อได้ทุกคนเพราะว่าหมอมันน้อยแล้วก็คือจะ ถัวมันหลายนะถุงถุงบบกง่ายเลยนะเพราะว่าต้องการหาลอยก้อนดังนั้นก็เลยต้องกวนหลายๆสําหรับสูตรทั่วกวนว้เศดใส่ขนมงากะคือทั่วไปทุกคนเนาะมันก็นจะมีทั่วเหลืองมีน้ําตาลมีเกลือมีกะทิเนาะประมาณนี้แหละทุกคนกับโบได้มีอีย่างที่แบบเออละกันน้ามันพร้อมเนาะโบได้มีอีย่างที่พิเศษพิโศก็คือกวนใส่ทั่วไปสูตรทั่วไปหแหละเจ้า และการมาตีแป้งเนาะก็คือดาจะตีใส่เครื่องตีเค็กเนาะมันจริงเห็ดไหว่าใหแป้งนุ่มคือดาจะบบขั้นมือเนาะสาหรับขนมทุกอย่างเทวาดาเห็ดเนาะเพราะว่าคั้นเขาเอาใส้เครื่องตีเค้กตีนะแป้งมันก็คือว่าจะเนียนนุ่มก่อนเนาะก็คือดาจะใส่แป้งข้าวเหนียวเนาะ1สูตรก็คือ360กรมนะัมเนาะแป้งข้าวเหนียวแต่ว่าอันนี้ได้จะตีแบบตีสามสูตรบัดเดียวเลยนะคือแบบว่าจะบ่ได้แบบ จริงๆบขได้แบบว่าตีตลอดตลอดนะคือเขาตีหลายๆาบัดเดียวเลยแล้วมืดแล้วค่อยมาตีอีกนะประมาณนี้เพราะว่าเป้าหมายหาลอยก้อนเด้เขาสิมาตีทีละสูตรละสูตรอุ้ยนอยนบัญชีได้ฮอนหาลอยจากไหนเนาะกะซัดไปคูณสามสูตรไป,ไปเลยเนาะก็คืออ่าถ้าสูตรหนึ่งเนาะแป้งสามร้อยหกสิบกรัมเนาะแต่ว่าด้าตีสามสูตรก็คูณแป้งไปเลยเนาะพันแปดสิบกรัมเนาะ ค่อนข้างใส่แป้งหลายนิดน,นึงเนาะเพราะว่าเป้าหมายก็คือได้บอกเนาะลูกค้าสั่งหลายเนาะแล้วลําดับต่อไปก็คือได้กับใส่แป้งเอ่อแป้งข้าวโพดเนาะหรือว่าแป้งสาลีนั่นเองเนาะยูทีหกสิบกรัมอ่าสูตรหนึ่งคือซาวกรมนะัมเนาะสามสูตรก็คูณไปเลยจ้ะหกสิบกรัมเนาะก็คือได้เอาซิงไว้ทางกล้องอ่าทางกล้องเครื่องตีเด้อเนาะคือคนบ่ต้องแพรกไฉเนาะ แล้วหลังจากนั้นได้กลับมาใส่แบงกิ้งพาวเดอรเนาะแบงกิ้งพาวเดอรก็คืออ่หกซ้อนซาเนาะถ้าสูตรหนึ่งก็คือสองซ้อนซาเนาะอ่ะถาถสามสูตรคุ้นกันไปเลยเนาะเป็นหกซ้อนซาเนาะได้ก็จะใส่อยู่หกซ้อนซาเนาะอืมประมาณนี้คืออันนี้ได้ซื้อเป็นปุกๆมาเลยเนาะพอดีซื้ออยู่ r รนะีสต์รอนริปโปเนาะซื้ออยู่อ่า ตลาดมาก็ตที่ว่าขายรงเฉพาะอันห่านอาหารนะนะขายไปจำนวนหลายคือได้เคยไปถ่ายค,คลิปให้ทุกคนเบืองก่อน,นันนี้แล้วเนาะแล้วก็เกลือเนาะแล้วก็เกลือหยอดลงไปแล้วกันน้ําตาลน้ําตาลแมนอ่าสูตรหนึ่งก็คือร้อยซาวกรามเนาะ,ะก็คุ้นไปเลยสามสูตรเนาะแล้วด้ก็ค้นของแห้งทั้งมืดที่ว่าใส่ลงไปหั่นให้เข้ากันเนาะหลังจากที่ว่าค้นของแห้งให้มันเข้ากันมืดเรียบร้อยแล้วเนาะก็จึงใส่น้ํามันน้ํามันหั่นก็คืออ่า อ่ะสูตรหนึ่งคือสี่สิบกรัมเนาะสามสูตรก็คือร้อยซาวกรัมคือกันเนาะน้ำมันนี่เหาสิใไซน้ำมันอย่างก็ได้น้ำมันพืชก็ได้น้ำมันดอกทานตะวันก็ได้แล้วแต่ขนสะดวกเด้อแล้วแต่ว่าเรามีในบ้านแล้วหลังจากนั้นได้กะต้มน้ำฮ้อนฟูดๆแล้วก็ใส่น้ำฮ้อนลงไปเนาะอ่าเจ็ดร้อยซาวเจ็ดร้อยซาวเอ็มแอลเนาะก็คือสูตรหนึ่งแมนสองร้อยสี่สิบเอ็มแอลเนาะอันนี้คือคูณสามไปเลยเนาะเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยซาวเอ็มแอลนั่นเองเนาะคือน้ำฮ้อนต้มฟูดๆแล้วก็ เทกสั่งใสเลยเนาะดากาจะเหตุประมาณนี้แหลนะเนาะแล้วหลังจากนั้นดากาจะเอาไปตีใส่เครื่องตีเนาะเครื่องตีเค้กแบบนี้เลยเครื่องตีเค็กได้นะโอ้เอน็นฝ่าปกมันนะ่ะนะโบเห็นยายบ้านใหม่แล้วจักเอาไปไว้ใส่เนาะก็เลยแบบว่าบาบามีอันปกแล้วเวลาตีนะฝุนฟุนแป้งอยากพ,พุ่งใช่ไหมบางเธอพุ้งเข้าดังนะจำแท้จ้ำม,มาผูนะ เพราะว่มามันง่ายบ้านเราจับไปไว้ใจแต่เห็นบอเออเนาะเวลามันตีคืนนี่ด้ดตีข่ขอยแดนขนาดตีเบอร์หนึ่งเออนะแต่ว่าแป้งมันก็คือต้องฟุ้งอยู่แล้วอะนะเพชรจังใดได้เนาะมันบบเห็นนะฝาปุกย้อมซอกจังใดกับบเห็นเดี๋ยวทอนเงินซื้อเครื่องหม่ก่อนนะต้องการฝาปุ๊กคือเวลาตีเห็ดเส้นเขาเปียกแล้วเสม็มก็จับยวน,นกัดในแป้งฟุง้งเลยเพราะมันบบเห็นเนาะ เนาะตีมันเข้าดีจนมันบ่มีเศษแป้งอยู่ในกองแล้วก็ปิดเครื่องตีคือแปลว่าเสร็จสิ้นแล้วเนาะตีประมาณ2นาที3นาทีเนี่ยทุกคนบ่ได้ตีดนดอกกา่าแป้งมันเข้ากันดีแล้วอยู่ทางพื้นมันพื้นอันทตีนะบม่มีเม็ดแป้งแล้วก็แปลว่าได้เนาะแค่นี้แหละทุกคนแล้วหลังจากนั้นเนาะดี๋กวจะมาซาวอ่าอีกบาหนึ่งแล้วก็เอาพลาสติกเนาะปกไว้พักไว้30นาทีก่อนถึงจะมาปั้นมาหยัดใส่เนาะ ซัมซาเขาพักแป้งเขากลับมาปั้นใส่ก่อนเนาะคือใส่ทแถวขวนไว้ในเบื้องต้นนะั่นแหละเนาะใส่ทั่วก็คือได้ใส่สนะิบห้ากรัมเนาะใส่สิบห้ากรัมสิบสี่สิบห้ากรัมแหละประมาณนี้เนาะคือได้จะสั่งทำอิดทำอิดไปแล้วกับต่อมาเขาก็โอเคกันเขาเอื่นแบบตวงเอาว่าเออก้อนจำนี้จำนี้แล้วก็ปันป้นปัน้นปั้นเลยนะ คันที่สั่งทุกก้อนทุกก้อนทุกก้อนหลายเป๊ะไป,ป,ปเป๊ะสิบหายหลยก็โอ้ยเสียเวลาเนาะเขาสั่งแต่ทบอิทว่าโอเคมือเขาจับมึงแล้วว่าก้อนจำเนแขาวกับปาบเขียวปั้นเขียวปั้นโลดเนาะมันก็นจะหนาตาป,ประมาณน,นี้เนาะสำหรับทั่วกวนที่วดากวนพักไว้วางหนึ่งหัน แล้วหลังจากนั้นได้ก็จะมาเตรียมงาเนาะงานนี่ก็คือจะใส่งาดิบด้วยทุกคนเนาะใส่งาดิบสีขาวคือเวลาทอดมันก็นจิงงามน,นะถ้าเราใส่งาซุกะนะทุกคนเวลาทอดก็คือแบบดำอันเข้าไปแบบสีน้ำตาลเข้าไปกับเนื้อขนมงามเลยแล้วมันโมงามน,นะดังนั้นเราต้องใส่งาดิบสีขาวแบบนี้เนาะนี่เนาะไว้เวลาเอาแบบลิ้งใส่งา่ะน,นะเวลาเายัดใส่แล้ว่ะนะ แล้วหลังจากนั้นมันก็นมาเริ่มขั้นตอนในการเห็ดเลยจ้าด้จะใส่ยูก้อนหนึ่งประมาณ39กรมัมหาสี่สิบกรมัมเด้อเนาะสำหรับก้อนแปง้งเนาะสามสิบเก้าสี่สิบเนาะประมาณนี้เลยเนาะเพราะว่ายูนี่ก็เจ้ากินคอนขังก้อนใหญ่ในะน้อยหนึ่งนะคันเป็นบ้านเท้านี่ก็จะใส่ยู่ประมาณก้อนละสามสิบกรัมแด้อนาอันนี้ประมาณสามเก้านสะี่สิบกรัมเนาะแบบนี้เลยแล้วก็จะปันป้นๆแบบนี้มือค่คอยๆเนาะบนินมันหลาย ด้านก็จะคุกใส่งาเลยคือติดงาดีได้ทุกคนสูตรของด้านนะเนาะลิงลิงลิงใส่งาคุกคุกใส่งาแล้วเอามือลูบลูบลให้คืองามันติดใส่เนื้อแป้งดีๆพอเวลาทอดมันค่อยบรุษนนะทุกคนนี่ประมาณนี้ น้า้าก็จะพักไว้คือลูกค้าสร้างนี่ก็คือสร้างเป็นอันดิบเดอเนาะก็จะจะไปทอดขายเอาเนาะก็จะจะดาดจะบริทอดแหกเจ้าคือมีออเดอร์มาย้ำแต่ละก็เจ้าก็จะทอดขายเซ็กเซียนะหรือก็ทอดส่กองทอดส่กองปะไว้น่ะฮั่นคือได้ขายดีเนาะได้ขายดีอีดีเนาะฮั่นนะสาวด้านนี่แหละเนาะ ขายบางมื้อกับซิปปายก้อนเชา้าไปเออซับซิปปายก้องเชา้าไปก้องผลให้ทุกคนยอดขายนะถือว่าโอเคได้ได,ได้ดีได้เพราะว่าของเรามันเป็นฮานเฟอเนาะฮานเฟอแล้วก็จะมีขนมโอโลขนมกะดีผับสรบาระเปาอย่างซิไปขายคือขายดีดีทุกคนแล้วก็จะปัน้นไปลิ้งไปเนาะเออคือมื้อนึงได้เห็ดได้ ประมาณร้อยสาวกเดือสองถาดเพราะว่าได้เหตุต่ช่วงตอนลูกสาวเลิอกโอรงเรียนมาสามสี่โมงเราเหตุได้นะเพราะมีคนเอาลูกไซายละคันบปซันนี่เห็ุเรียกบบได้คาบแต่อยู่แอวออยู่นะเออติดเมแฮงก็เลยว่าเออเห็ุแต่พอได้สองถาดสองถาดกัดร้อยสาวกแล้วก็คือผกักไว้เห็ุมือทัดไปนะเพราะว่าก็ต้องเห็ุอยู่เหตุกินโน่นนี่นั่นพาลูกไป,ปย่างเล่นอีย่างเน่ประมาณดังเสินะคือจะงมแต่เห็ดขนมบบได้นะ เพื่อนกับสีเบือสีเซ็งบางทีลูกอยากออกไปเล่นนอกบ้านไปเล่นภาคบอนนี้เครื่องเล่นสิเขาก็ต้องได้พาลูกยางไปนะทุกคนมาเบิร์ผลงานได้คือสองมือได้นี่นะสองมือได้สองร้อยสี่สิบก้อนเนาะก็คือสองร้อยสี่สิบก้อนกับหกสิบนะออเดอร์เนาะออเดอร์หนึ่งก็คือมีสี่อันนะเนาะประมาณนี้เนาะส่งวันศุกกรสองร้อยสี240่สิบเพราะว่าบ่มีขายแล้วนี่อันสีดำๆที่ทุกคนเห็นเนะี่ยนี่คืองาสุก งาข่าวด้าเมือดมันบ่พอกันเลยว่าเอางาข่าวที่เหลือน้อยหนึ่งกับงาซุกมาผสมกันแต่บบต้องห่วงแต่เวลาทอดมามันก็เป็นสีน้ําตาลสีเดียวกันกับขนมงาขนมโอโลเลยอะนะเนาะกัดซ้ำนั้นแหละผสมได้จะประมาณหกก้นอนแปดก้อนเยอะเนาะให้มันได้สองร้อยซีซีะหละเนาะหลังจากนั้นกันมีเสียงคนน้อยเอินมากมา,มา เพิ่นกำลังเฮียนเว้าเลยเนาะมามีมามีเพิ่นเกินมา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 ดดดี้ใช่เพื่นดาดาดาเพิ่นเพิ่นตื่นเพื่อนนอนเพ่นนอนสวยแล้วเพิ่นก็เลยตื่นเพื่อนนอนบังสิบเอ็ดโมงยังเนี่ยแหละแล้วเพิ่นก็ตื่นมาก็เลยเข้ามาเอาเพื่อนก็เลยว่าเออจบอยู่ที่สองร้อยสี่สิบก้อนแน่แป้งกับเมดงากับเมิดแน่ก็เลยว่าเออวันศุกร์ส่งส่งสัมมานก่อนซะแล้วค่อยมาเฮ็ดไปส่งใหม่ให้มันได้ครบอีกห้าร้อยก้อนน่ะนะอืม แสดงวันยังค้างอยู่260ก้อนเนาะหลังจากที่ว่าเพิ่นตื่นมาก็บาได้เห็ุอีอย่างได้ทุกคนต้องพาเพิ่นไปเล่นไปยังยางเล่นยังย่างให้เพิ่นดีใจให้เพิ่นซ่นละคลิปนี้ได้ก็ะขอโตโจบเพียงเท่านี้เนาะบ่มีอย่างเห็ุแล้วก็คือต้องได้เอาลูกอาบน้ำปอนเข่าลูกเห็นแนวอยู่แนวกินไปแะละเนาะทุกคนตามภาษาเม่ขอบใจหลายๆที่รับสมคลิปเดอร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหนะ้าบายบาย